สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Pokemon Battle ในเกม Pokemon Sword and Shield นะครับผม ก็เดี๋ยวมาเล่นตัวคามิซึรุกิกันต่อนะครับ อันนี้ผมเอาโปเกมอนของผมมาลองจัดทีมดูนะ คือ 4 ตัวหลักที่เป็นซาเชียน ไคโอกา คามิซึรุกิ แล้วก็กาโอกาเอ็นเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะดูดีมากเลยนะครับ ก็เลยเอามาใช้ต่อละกันนะครับ ทีนี้เนี่ยลองหาโปเกมอนตัวอื่นมาเข้าทีมดูนะครับ อีก 2 ตำแหน่ง ก็คิดไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ ก็เลยนะประมาณนี้ละกันนะครับ ได้เป็น ES Sun ที่เป็นตัว Support Follow Me นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Kingdra นะครับผม ตัวที่มี Abi Swift Swim นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในฝนจะได้ speed คูณ 2 นะครับ ก็สามารถเอามา combo กับไคโอกาได้นะครับถ้าเกิดอยู่ในฝนเนี่ยจะได้ใช้ท่า Muddy Water แรงนะครับ แล้วก็ท่า Hurricane เนี่ยก็จะมีความแม่นยำ 100% ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเป็นตัวแปลงร่าง Dynamax ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะมีท่า Max Airstream จาก Hurricane นะครับ ที่จะเป็นท่า buff speed นั่นเองนะครับเหมือนกันกับ Max Airstream ของตัวคามิซึรุกินะครับ มาลองกันเลย เลือกทีมนะครับ อันนี้ คิงด้าตอนมาใหม่ๆก็เล่นอยู่บ้างนะครับ แต่ก็คือมันก็เก่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบว่า ถ้าเกิดในเมตาปัจจุบันเทพใหญ่เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับ คือไคโอก้ามันก็เพียงพอแล้วนะครับผมที่เป็นแบบว่าตัวหลักของธาตุน้ำนะครับ เรามาเจอกับอะไรกันครับเนี่ย เจอโบมันด้านะซาลาเมนส์นะครับโหตัวนี้นี่แทบไม่เห็นเลยนะ แล้วก็มีเมตามอนโอก้านะครับโซกาเลโอโอรันเกะแล้วก็ซามาโย โบมันด้าเหรอน่าสนใจ เล่นคิงด้าได้นะเนี่ย <laughs> ลองดูไหม คิงด้าไคโอก้าลุยเลย แต่ว่าเขาจะเปิดไอ้นี่ได้ Trick Room แต่ถ้าเกิดเขาเปิด Trick Room เราก็กันไม่ได้นะ โอ้เจอ Trick Room ลำบากเหมือนกันนะครับ ทีมนี้ไม่ได้แบบว่ามีอะไรดัก Trick Room สักเท่าไหร่ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะ งั้นลุยเลยแล้วกันนะครับ อย่าไปกลัว <laughs> ด้านหลังเป็นคามิซึรุกิแล้วก็ซาเชียน go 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 อย่างทีมที่แล้วที่เป็นทีมนูเคนินก็ ไม่ได้มีอะไร counter Trick Room โดยเฉพาะนะ ถ้าเกิดเจอตัวเปิด Trick Room ก็อัดไปเลยอะไรแบบนี้ โบมันด้าแล้วก็โอรอนเกะนะ โอ้โหน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ จะมาอะไรยังไง โบมันด้ามังกรบินนะครับเพราะงั้นเนี่ย จะโดนคิงด้าแรงนะ แล้วก็ผมได้ออกก่อนด้วยสวิปสวิมนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ผมว่าผมอัดเลย ก็คือใช้เป็น เราใช้เป็นอันนี้ได้นะ Max Airstream ถ้างั้นผมใช้ Max Airstream หรือไม่ก็ Max Wormwind ตีโบมันด้าไปเลย แล้วก็ Water Spout โอรอนเกเนี่ยสามารถที่จะใช้Scary Face นะครับได้อยู่ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่ากลัวก็จะเป็น โยนไอเทมมานะครับ ฝั่งผมได้เปลี่ยนร่างนะครับผม คิงร่านะครับ ตอนนี้ผมเคยเอามาลองใช้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับตอนที่มันเข้าเกมมาใหม่ๆนะครับ เขาเปลี่ยนร่างเหมือนกันนะ ถ้าเกิดคิงด้าได้ออก Max Wormwind ก็น่าจะ โอเค เอ้ยหรือว่า เมื่อกี้จริงๆผมน่าจะซ้ำไคโอกาด้วยท่า Ice Beam นะ ประมาทเกินไปหรือเปล่าDynamax โบมันด้าด้วยนะครับ <laughs> โบมันด้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นยุคเมกานะ ก็จะ มีร่างเมกานะครับ ซึ่งร่างเมกาคือแบบ มันเท่มากนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็น หนึ่งในเมกาที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยนะครับผมในยุค เมกานะครับ เขากาง Light Screen นะ แล้วก็ Max Wyrmwind ไม่ KO นะครับเขา Max Wyrmwind กลับชิบหาย โอเคเรารับได้เหมือนกันนะครับ เราได้ Wyrmwind ก่อน เพราะงั้นเนี่ยมันจะลด Attack โบมันด้านะครับ แล้วก็ ดูจากที่เรารับ Damage มาเนี่ยน่าจะเป็นสาย Physical นะ โหเมื่อกี้ถ้าเกิดผม Air Stream ใช่ไหมผม Air Stream แล้วก็ให้ไคโอกาซ้ำด้วย Ice Beam ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่ทำได้นะครับ เดี๋ยว turn นี้ผมจะใช้ Air Stream แล้วก็ Water Spout นะครับ โอ้เวทเดี๋ยวก่อน Swagger แสดงว่าเป็น combo กับโบมันด้าปะใช่ไหม อาจจะติด item แก้มึนมานะครับ แต่เรารอดจากมึนมาได้นะครับก็ถือว่าโชคดีอยู่ ถ้าเกิดผมเลือกอีกทางหนึ่งก็คือผมจะใช้เป็น Max Air บวกกับ Ice Beam นะ ไอ้ทางเลือกนี้อาจจะ KO โบมันด้าก็ได้นะครับ เพราะว่า Ice Beam เนี่ยมันคูณ4เนาะ น่าจะดีกว่าน่าจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เราติดมึนเนี่ยก็ ถือว่ายุ่งอยู่นะครับ จริงๆเมื่อกี้ผมควรจะใช้ Ice Beam ด้วยนะ <laughs> โอ้ เพราะถ้าเกิดเรามึนเนี่ย คิงด้าน่าจะโดนนะครับแล้วก็ ไคโอกาก็จัดการโบมันด้าได้ปะ ได้ Water Spout ที่เหลืออยู่ ยังไงเราก็รอดมาได้นะครับแล้วก็อีก2ตัวเป็นเมตามอนแล้วก็ไคโอกานะครับ ซึ่งเมตามอนก็ทำการก๊อปคิงด้ามาเรียบร้อย เอาเป็นว่าผมก็ Max Whirlwind นะครับ แล้วก็ Water Spout หรือ Ice Beam <laughs> นี่ผมเหมือนผมพูดว่าเอ๊ะผมควรจะใช้ Ice Beam 3 รอบติดเลยนะครับ Ice Beam มัน อย่างน้อยเจาะเมตามอนคิงด้าของเขาได้นะครับ เขาได้ออกก่อนนะอาจจะเป็นไอเทม Choice ครับ แต่คราวนี้เราติดมึนนะครับ เอาล่ะเอาล่ะ เราบทเมื่อกี้ผมโดนลดแม่นยำเหรอ เดี๋ยวก่อน โอ้โดน Thunder ไปแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะ Life of Kyogre นะครับ โอเค เรามีด้านหลังที่ เพื่อความไม่ประมาทเรามีคามิซึรุกินะที่KO รอ KO ไคโอกาอยู่นะครับแล้วก็ท่าของ เมตามอนที่ก๊อปคิงด้าฝั่งเรามาเนี่ย ไม่มีอะไรที่มัน น่าจะจัดการคามิซึรุกิได้นะครับ และไหนเราจะมีซาเชียนอีกใช่ไหมก็น่าจะไม่มีปัญหา <laughs> ผม Dragon Pulse นะครับแล้วก็ เอาเป็นว่าผมปล่อย KO เลยแล้วกันนะ คงจะไม่แบบว่าเหมือน ตอนที่เจอลาพลัสเปอริซองนะครับ ก็ใช้ Muddy Water อีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะเป็น Choice นะ เขากอล์ฟและเขาไวกว่าผมนะครับ แต่คราวนี้คิงด้าไม่มึนนะครับ ได้ใช้ Dragon Pulse แล้วก็จัดการคิงด้า เมตามอนของเขานะครับ ทางนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรละ โอเค เขาเปิดมาด้วยโบมันด้าโอรอนเกใช่ไหม จริงๆฝั่งเราก็ถือว่าได้เปรียบพอสมควรนะครับ แต่ว่า เมื่อกี้จะมีจุดน่ากลัวตรงที่ เขา Swagger ใส่นะครับ แล้วก็ turn แรกเนี่ยผมว่า Ice Beam ของไคโอก้าน่าจะดีกว่านะ คือถ้าเกิด Gen 9 มี Mega เนาะ เราก็จะได้เห็นโบมันด้าแบบพร้อมเพรียวอีกครั้ง <laughs> คืออาบิแอโรเลตใช่ไหมไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่าแอโรเลต จะเปลี่ยน normal เป็นไอ้นี่ เปลี่ยนธาตุ normal ให้กลายเป็นบินนะครับ ซึ่ง มันจะ combo กับท่า Hyper Voice ที่เป็น Hyper Voice บิน แล้วก็ตีหมู่นะครับเป็นท่า Special ซึ่งมันพิเศษมากนะครับ คือท่าบินหมู่ ที่เป็น Special นะครับ แล้วมันแรงมากด้วย ก็สำหรับตอนนี้เนี่ย ตัวอย่างของเกมโปเกมอน Gen 9 ยังมาแค่อันแรกอันเดียวนะ นะเวลาปัจจุบันที่ ผมกำลัง พูดอยู่นะครับ <laughs> เรายังไม่เห็นว่า Gen 9 จะมีเขาเรียกว่า main feature ที่จะมีผลต่อ Pokemon Battle แล้วก็มีผลต่อการขายของด้วยนะครับว่าคืออะไร Gen 6 Mega Gen 7 Z-Move Gen 8 Dynamax นะครับ เรามาต่ออีกเกมหนึ่งนะครับคิงด้าได้โชว์ไปแล้ว งั้นก็ คือ Yes Sun มันก็ Follow Me นะ ก็ไม่มีอะไรที่ต้องโชว์เพิ่มนะครับ ก็คือตัวที่ผมเอามาเพิ่มที่มันหน้าใหม่ก็คิงด้าก็ได้โชว์เรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะโอเคละ ทีมนี้นะครับผมมีเอนเต้โมโรบาเดรุกอริดันด้านะครับไคโอกาเยซันโซกาเลโอ คิงด้าอีกรอบไหม แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเจอ เห็ดนะครับ ดึงท่าโจมตีแล้วก็ เจอลิงด้วยนะ คือคิงด้าเนี่ยไม่ได้หนามากนะครับ แล้วก็ ลิงมันมี priority Grassy Glide แล้วเขามีไคโอก้าเอาแต่ว่าเอนเต้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดผมส่งกระดาษมาแล้วเจอเอนเต้นี่ก็ เอาแบบ safe safe ก็ซาเชียน ที่ จริงคิงด้าไคโอก้าก็ยังได้นะ หรือว่าเล่นคิงด้าให้เต็มที่ไปเลย ถือว่าเป็น EP คิงด้าแล้วกันนะ คามิซึรุกิก็โชว์ไปเยอะแล้วนะครับ ทั้งคิงด้าแล้วก็คามิซึรุกิเนี่ยเอาลง ถือว่าเอาลงพร้อมกันได้นะก็เป็นตัวที่ ดีทั้ง Dynamax แล้วก็ไม่ต้อง Dynamax นะครับ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยพอแปลงร่างแล้วมี Max Airstream นะครับ ผมว่าอาจจะไปได้ดีกว่าที่คิดนะ อาจจะต้องลองเล่นเพิ่มถ้าเกิดผมสนใจ <laughs> เยซันโซกาเลโอนะครับโอเคเราไม่เจอลิงใน turn นี้ และดูท่าเขาอาจจะไม่เอาลิงมา คือถ้าเกิดเขาไม่มีลิงเนี่ย คิงด้าก็จะทางสะดวกพอสมควร แต่ก็ยังเจอ Follow me เยซันนะ คือถ้าเกิดเขาส่งเหตุมาเนี่ยเรามี Max Airstream นะครับยิงอัดได้ ถ้าแบบนี้ผมอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนร่างก่อน แต่ก็เจอเขาเปลี่ยนร่างใช่ไหม แต่ว่า Max Move ของโซกาเลโอเนี่ยจะตีฝั่งเราไม่แรง แต่ไม่รู้ว่าตีคิงร่าตายหรือเปล่า เอาเป็นว่าผมมาที่ Water นะครับ แล้วก็ โซกาเลโอมันเร็วใช่ไหม เอ้ยหรือว่าเรา ผมว่าผมแปลงร่างไปเลยดีกว่า ผมแปลงร่าง Max Airstream นะครับ แล้วก็ Water Spout เมื่อกี้กะว่าจะไม่แปลงร่างนะครับ แต่ว่าไคโอก้ามันช้ากว่า ผมว่าเอา Water Spout เน้นๆ น่าจะคุ้มนะครับ เขาเปลี่ยนร่างเหมือนกัน เราจะเจอ Follow Me คิดว่า Follow Me Max Something ซึ่งถ้าเกิดผมเป็นโซกาเลโอฝั่งเขานะ จะมีแค่ Max Quake นะครับ เพราะว่า Max Select เนี่ยมันตีน้ำไม่เข้า Max Quake ก็จะบัฟในส่วนของ Special Defense ได้นะครับ เขาไม่ได้ใช้ Follow Me แต่อย่างใดนะ อาจจะตีมานะครับ แล้วก็ Water Spout จัดการเยสันได้นะครับผม โซกาเลโอว่าอย่างไรโอ้เขามี max พลังจิตด้วย อ๋อเอ้ยผมไม่ได้นึก <laughs> ปกติผมแทบจะไม่นึกถึง max move พลังจิตเลยนะครับแต่ว่า make sense นะเพราะว่าเขา เอามา ยืนคู่กับเยสันใช่ไหม โอ้ถ้าเกิดว่าเขาไม่มี max พลังจิตนะผมน่าจะสบายขึ้นเยอะ ถ้าเกิด max พลังจิตมันจะแรงหน่อย คือจริงๆแล้วมันจะตีหลายตัวไม่เข้านะแต่ว่า ถ้าตัวที่ตีเข้าเนี่ยมันก็จะมันแรงเพราะว่ามันเป็นท่าตรงท่านั่นเองนะครับ แต่ก็ยังดีที่ไคโอก้ายังรอดอยู่นะครับผม ฝั่งเขาเป็นไคโอก้านะครับ ผมจะมี max ถ้าเกิดเอาแรงสุด เราควรจัดการใครใช่ไหม เราควรจัดการโซกาเลโอนะครับทั้งนั้นผม max Geyser และใช้เป็น Origin Pulse นะครับ ไม่รู้ว่าจัดการได้หรือเปล่า เมื่อกี้ Water Spout ประมาณ 40% นะ คือพอควรนะครับ ไม่น่าจะได้ แล้วก็ Origin Pulse นะครับ <laughs> โซกาเลโอหลบได้ขอบคุณครับ งั้นก็ GG Mindstorm มาที่ Kingdra นะครับ แล้วก็ไคโอก้า Water Spout Kingdra ยังรอดอยู่นะครับ Critical ใส่ Kingdra ด้วย คือ Kingdra มังกรน้ำครับ มังกรน้ำนะครับ ก็คือ กันน้ำแบบ4เท่าเลย เมื่อกี้โดนโซกาเลโอไปก็ดีนะครับ ก็จะดีกว่า ผมมีทั้งนั้นเนี่ย Sacred Sword ของซาเชียนก็น่าจะมาเก็บงานได้ แล้วก็เมื่อกี้ไคโอก้าลดไป นิดเดียวใช่ไหม แรงสุดก็จะเป็นเวิร์มวินนะครับ เวิร์มวินแล้วก็Sacred Sword น่าจะดีพอนะ เดี๋ยวผมประมาทเกินไป โซกาเลโอคือดูแบบ ถึกพอสมควร Max Wyrmwind นะครับยังจัดการไคโอกาไม่ได้ เดี๋ยวผมควรจะรุมโซกาเลโอวะเนี่ย โอ้เดี๋ยวก่อน ชิบหายแล้ว อันนี้ต้องบอกว่าผมพลาดไปนะฮะ คือเราไม่จำเป็นต้องจัดการ ไคโอก้าก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีกระดาษรออยู่ใช่ไหม โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น อาจจะเสียหายหลายแสนก็ได้นะครับ <laughs> ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เดี๋ยวขอดูด้านหลังก่อน เอนเต้กับลิง เอนเต้กับลิง แล้วก็ฝนเหลืออีก2 turn เอาเป็นว่าผมก็จะดราก้อน ใช้ท่าอะไรดีวะเนี่ยมีโอกาสพืชด้วยนะ แต่ดราก้อนเผาใส่เลือดแดงๆน่าจะได้นะคุณ <laughs> แล้วก็ลิฟเบลดนะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ ชิบหาย ไอ turn เมื่อกี้ผมพลาดเต็มๆนะผมต้องเล็งโซกาเลโอนะครับ ต้องเล็งโซกาเลโอ คือถ้าเกิดเราแบบว่า โลภมากเนี่ยก็นั่นแหละฆ่าใครไม่ได้เลยโดนเขาสวนมาชิบหายได้นะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะมั่นใจใน Damage Zacian เกินไปหน่อย คือ Secret Sword ไม่ได้ชนะทางเนาะแล้วก็ base โจมตีก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ แล้วก็แปลงร่างอยู่ด้วย อีกตัวเป็นเห็ดนะครับงั้นก็น่าจะ GG โอ้เดี๋ยวก่อนยัง <laughs> ถ้าเกิดเขามี Protect ใช่ไหม เขาก็สามารถ Protect ได้ เพื่อให้รอให้ฝนหมดแล้วก็ Hurricane ความแม่นยำลดลง หรือเขาทน damage แล้วก็หลับฝั่งเราซึ่งเขาจะหลับได้แค่คิงด้า แต่หลับคิงด้าเนี่ยตีไปเลยดีกว่าเนาะ ทางนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสของคามิซึรุกิ2 turn เลยนะ แล้วคามิซึรุกิผมมีท่าบินนะครับก็น่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เป็นเบอร์รี่กันท่าบินนะครับผม งั้น คิงด้าก็ตีนำไปก่อน แล้วก็เลือดหมด เขาจะ ทำอะไรได้บ้าง แต่ไม่ได้ทำนะครับ KO ซะก่อน <laughs> เฮ้ย ได้ใช้ Aerial Ace นอก Dynamax ด้วย เฮ้ยผมว่าไปกันได้ดีนะเนี่ย ก็อย่างที่พูดไปนะครับ คือทั้งคิงด้าแล้วก็คามิซึรุกิเนี่ยมันคือ 2 ตัวที่อยู่ใน Dynamax แปลงร่างก็ได้ อยู่ไม่แปลงร่างก็ได้นะครับ ใช่ไหม น่าสนใจ น่าสนใจ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีทัวร์นาเมนต์ออนไลน์อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะมานั่งเล่นหรือเปล่านะครับ แต่ทีมที่จะเอามาเล่นได้ก็คือทีมของตัวเองนะ ซึ่ง ก็ทีมนี้ก็ไม่เลวนะครับผม ก็โอเค ก็จบกันไปนะครับ คิงด้าทำได้ดีกว่าที่คิดนะครับ แต่ว่า มีเล่นพลาดไปนะ ถึงแม้จะชนะก็ตามนะครับ ก็ รู้จุดผิดพลาดนะครับ ก็ ควรทำให้ดีกว่านี้นะครับ โอเค งั้นก็ไว้เจอกันนะครับผม งั้นก็ใน part นี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ